สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องไทยคูณ YouTube Channel แล้ววันนี้เราก็จะมา review โซ่ตั้งแต่เกรด 30 จนถึง 80 นั่นเอง ซึ่งแต่ละเกรดเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือความแข็งแรงของแต่ละเกรด เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะทุกคนนั่นก็คือโซ่เกรด 30 หรือที่เขาเรียกกันว่าโซ่แรงงานนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมว่า THAI KOONCHAIN เนี่ยเขาได้ผลิตโซ่ตัวเนี้ยมามากกว่า 65 ปีแล้วนะทุกคน โซ่ตัวเนี้ยเขาก็จะมีการผลิตตั้งแต่ 5.5 มิลจนถึง 16 มิลเขาก็จะปั๊มคำว่า TKC ทุกๆ 3 ฟุต เพื่อที่จะได้ตามข้อกำหนดของ American Standard of Testing Material หรือตามข้อกำหนดของ ASTM กันนั่นเอง การใช้งานเขาก็จะเหมาะกับการรัดสิ่งของทั่วไป งานแนวรั้วแบ่งเขต หรืองานตกแต่งนั่นเอง โซ่ตัวนี้เขาห้ามยกเหนือกว่าศีรษะ เพราะว่ามันมีการรองรับ working load ที่น้อยกว่าตัวอื่น ถ้าเทียบเท่ากับโซ่มาตรฐานอื่นๆ ต่อมาก็จะเป็นโซ่เกรด 43 ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าโซ่เกรด 30 การผลิตเขาก็จะมีตั้งแต่ 7 มิลจนถึง 16 มิล การใช้งานเขาก็จะใช้งานโดยการลากรถ ลากไม้ งานเกษตรกรรม งานรัดสิ่งของทั่วไป หรืองานก่อสร้าง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ไม่สามารถยกเหนือกว่าศีรษะได้นะ ตัวต่อมานั่นก็จะเป็นตัวโซ่เกรด 70 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างสากลมากยิ่งขึ้น ทำให้มีความแข็งแรง ทนทานต่อแรงเสียดสี และการสึกหรอมากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนตัวนี้เขาก็จะผลิตตั้งแต่ 7 มิลจนถึง 16 มิลนั่นเอง แล้วตัวนี้เขาก็จะเหมาะกับงานลำเลียงวัสดุอุปกรณ์ในงานอุตสาหกรรม ซึ่งตัวนี้เขาสามารถยกได้แต่ห้ามเหนือกว่าในศีรษะ และแล้วเราก็มาถึงกันตัวสุดท้าย หรือว่าเป็นตัวท็อปในของวันนี้นั่นเอง นั่นก็คือโซ่เกรด 80 ซึ่งโซ่ตัวนี้เขาผลิตโดยลวดแอลลอย แล้วก็มีขนาดตั้งแต่ 4 จนถึง 16 มิล ซึ่งตัวนี้เขามีความปลอดภัยในการรัดยกสิ่งของในระดับที่สูง แล้วก็เหนือกว่าศีรษะ แล้วเขาก็จะมีความแข็งแรงทนทานต่อแรงเสียดสี และการสึกหรอได้เป็นอย่างดี แล้วตัวนี้เขาก็จะมีการทดสอบรับแรงดึงของโซ่ แนวเชื่อม และความแข็งโดยมาตรฐาน ASTM นอกเหนือจากนี้แล้วเพื่อนๆทุกคนก็คงสังเกตว่าเนี่ยโซ่บนโต๊ะเนี่ยทำไมมันมีสีที่ต่างกัน แล้วก็คุณสมบัติที่ต่างกัน โดยโซ่ตรงเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้ทำสี ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไม่ป้องกันสนิม ส่วนกลุ่มที่ 2 มันก็จะทำสีแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะป้องกันสนิม นั้นเราไปเริ่มกันกลุ่มแรกกันเลย ตัวแรกนั่นก็คือชื่อสี Short Ash นั่นก็คือเขาจะยิงทรายเข้าไปในโซ่เพื่อเปิดผิวพร้อมให้ลูกค้าเอาไปทำสี ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาทำสีมาแล้ว ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะป้องกันสนิมได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวแรกนั่นก็คือตัวรมดำตัวเนี้ยก็จะพ่นสีดำไปเลย มันก็จะเป็นดำแบบว่าค่อนข้าง matte ส่วนตัวที่ 2 นั่นคือตัว zinc plate ซึ่งตัวนี้เขาก็จะพ่นหรือชุบ zinc ที่มันเป็นสีเงิน เพื่อเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก แล้วตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว Yellow Chrome ซึ่งตัวนี้เขาก็จะชุบ zinc ที่มันเป็นสีรุ้งหรือสี rose gold ซึ่งตัวนี้ทุกคนมา special มากเพราะว่าทางอเมริกาเขาได้จ้างเราทำสีเนี่ยโดยเฉพาะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย วันนี้การก็ขอสรุปว่า ยิ่งตัวเลขเกรดโซ่มากเท่าไหร่ ความแข็งแรงและการใช้งานโซ่ก็จะตามตัวเลขเกรดเท่านั้น ขอแนะนำให้เพื่อนๆเลือกใช้โซ่ที่เหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินของตนเอง แล้วหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจโซ่ที่มีคุณภาพ ภายใต้ผลิตภัณฑ์มาตรฐานสากล ASTM AS BS หรือ JIS ก็สามารถติดต่อเข้ามา contact ตามข้างล่างนี้ได้เลย So if anyone interested in high quality standard chain, you can contact detail down below here. ก่อนจากกันไปสำหรับคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ในช่อง THAIKOON YouTube Channel เพื่อไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆ จากบริษัทไทคูนสตีลกรุ๊ปก็ขอลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย